รอบสองเพิ่มเวลาให้เป็น10 นาที
ทักทายไปก่อนแล้วครับ ทีมกาแฟบ้านฉัน กาแฟบ้านฉันมารับไปส่งรายชื่อนะครับพบกับดงเดือย FC
โอ้แล้วแบงค์ย่อยไปนี่
พุทธิพงษ์เจียวพุ่มโดนฉกพุทธิพงษ์จ่ายย้อนกลับไป บอลมาที่ กวินใจสละ
เองไปเก็บบอลเต้โอ้ไปคนเดียว
เปิดมาไม่ผ่านกองหลังแจ็คโพดำ
บอกว่า เอาของละ30มาก็มันมีของ25อย่างเงี้ย25มา8ของ
แจ็ค
200
ไม่น่าเป็นนะ
ถูกไหม
หลบ แต่เจอคนนี้กันเลย
ตูดแจ็คอะตูดสายอาจจะต่อบัตรกีไม่แน่นอะไรเงี้ย เอาลูกนี้ ไปทันไหมลูกนี้พานุวัฒน์สุขอาญา เปิดเข้ามาโดนดักไว้ได้ครับ บอลอยู่ที่ณัฐวุฒิภักดี ณัฐวุฒิที่มาข้างมา ให้กับณัฐเดชมีพุ่ม
เดี๋ยวแป๊บเดียว ที่สนิท
ขวามา ยิงมาใช่ไหมตรงตัวผู้สาประตูเราไปได้ครับ สาประตู นีรพงษ์ดาวเรือง บอลออกข้างไหมลูกนี้ เข้าไปดูย้อนหลังใน YouTube พิมพ์คำว่ากันตวิชญ์สปอร์ตครับ เว้นวรรคการกุศล นี่ ยังทันอยู่ไหม ยิงมาติดบล็อกบอลก็ฉอกมาถึงฝั่งตัวเองครับ กาแฟบ้านฉันส่งมาในชื่อด้วย
แต่รวมๆกันมากะเพราแล้วก็ไปเนี่ย
อ้าวตรงนี้ ใส่บัตรกีไม่แน่น ตรงนี้ วัดบึงแม่ไม่ได้ครับตรงนี้ กาแฟบ้านฉัน ไม่ได้ยิน ทำไมไม่ดัง
ดับมันดับไฟติดไหม
แจ็ค
ติดไหมไฟติดไหม
มีไฟตรงไหน
ติดยังติดยัง
เนี่ยก็ติดเนี่ยสีแดงก็ติด
นี่ติดเนี่ยติดไหม อ๋อ ไฟไม่ติดนะ ติดไหม ใช่เลย อ๋อ หลบหลบหลบ หลบ
แสดงว่าสาย
พวกไปมา
แจ็คตัวหลวมไหมตัวนั้นหลวมไหม
ตัวแดง ไม่หลวมไม่หลวม
คู่ต่อไปดงเดือย FC พบกับกาแฟบ้านฉันกาแฟบ้านฉันมาแล้วมาแล้วไปส่งรายชื่อเลยครับ กาแฟบ้านฉัน เอาทางฝั่งทีมแจ็คโพดำ ณัฐวุฒิภักดีณัฐวุฒิยิงไกล ไม่ตรงกรอบครับ ผู้สาประตูของระหว่างนี้ครับ วิทยวัฒน์แจ่มทุ่งเริ่มสั้นมา ยังนำอยู่ 2-0 ครับสีน้ำเงินแจ็คโพดำผู้สาวตัวฝั่งนี้รับไม่ได้ครับนิรพงษ์ดาวเรือง นิรพงษ์วางเปิดออกไป กาแฟบ้านฉันมาแล้วมาแล้วไปส่งแล้วเชื่อเลยครับทีมกาแฟบ้านฉัน พบกับดงเดือย FC บอลไปถึงผู้สามตัวฝั่งโน้นเหมือนกันครับวิทยวัฒน์แจ่มทุ่ง วิทยวัฒน์ออกบอลแล้วสั้นมา ทันไหมตรงนี้โอ้โห ยังนำอยู่ 2-0 ครับสีน้ำเงินแจ็คโพดำรุ่น 14 ปี จบคนนี้ก็ดงเดือย FC พบ กับกาแฟบ้านฉัน ปากกาแท่งนั้นปากกาแท่งนั้นนะส่วนปากกา วัดบึง ฟรีคิกของทางฝั่งทีมวัดบึง สีม่วงครับวัดบึง น้ำเงินแจ็คโพดำ เปิดไปอ้าวตีที่มัน1-2ครับหมายเลข5การฟรีคิกสังหารไปเลยครับทางฝั่งนี้วชิรวิทย์ไกรเกตครับเอาละ
บอลจะเข้าเข้าง่ายเนาะ
<laughs> มีลุ้น อีกแล้ว เอาละฮะ เวลายังไม่หมดยังมีโอกาสทั้งสองทีม
เดี๋ยวรอเล็กคือเข้า
ณัฐวุฒิภักดีซัดไกลออกไปไกลครับลูกนี้
แมตช์ที่สองเล่นเหมือนแมตช์ชิงแล้วที่เนี่ย มันก็มดแย่มาแล้วเด็กน่ะ
เจมหนีออกมาทันไหมลูกนี้ ไม่ทันครับ บอลทุ่มของฝั่งทีมแจ็คโพดำ ทุ่มไปลูกนี้ นัทเดชมีพุ่ม โดนหมอโต้กลับมาโดยณัฐวุฒิภักดี โดนสกัดเคลียร์มาได้โดยวชิรวิทย์ไกรเกตผู้ทำประตูเมื่อสักครู่ บอลทุ่มของระหว่างทีมแจ็คโพดำ ณัฐวุฒิภักดีณัฐวุฒิแม่ลูกนี้โดนสกัดออกไป วัดบึงนี่ทุ่มมาเอาได้เรื่องนี้ อินทริศศรีหามา ไม่ตรงกรอบครับลูกนี้บอลเริ่มเล่นจากฝั่งทีม แจ็คโพดำ นิรพงษ์ดาวเรืองเล่นสั้นไหม ให้กับณัฐวุฒิภักดีเปิด กระชากไปได้ไหมลูกนี้สงกฎเฉยบัว นามสกุลเฉยบัวคล้ายๆครูแถวบ้านผมอาจารย์ฉลองเฉยบัว อ๋อ ผู้สาประตูฝั่งนี้ครับนิรพงษ์ดาวเรือง นิรพงษ์ฟางเปิดออกไป บอลไปถึงประตูฝั่งนี้เหมือนกันครับ พุทธวัฒน์แจ่มทุ่งครับแล้วผู้ตัดสิน คมสันจันทุยฝั่งลูกเวโบราการแข่งขันผลปรากฏว่าสีน้ำเงินครับ ทีมแจ็คโพดำก็เอาชนะ ทีม วัดบึงมาได้2-1ครับจากหมายเลข9ทรงกฎเฉยบัวแล้วก็หมายเลข7ปรีชาแสงเงิน ฝั่งวัดบึงได้เมื่อสักครู่จากหมายเลข5ครับวชิรวิทย์ไกรเกต แล้วคะแนนเป็นไงเนี่ย14 ปีเนี่ย
ก็เดี๋ยว คู่ชิงก็จะเป็น แจ็คโพดำกับ
อันนี้แหละเนี่ยไฟ
ดาวคีรีมาศชิงตอนเย็นเลย พักผ่อนยาวเลย
อ๋อ
ผู้ชิงก็จะเป็น แจ็คโพดำชิงกับดาวคีรีมาศ
อีกสองคู่อ่ะ ครึ่งชั่วโมงอะทันนะ
โอ้โห